นี่ มีองค์นี้ให้ดู องค์นี้เนี่ย จะว่ายังไงดี เป็นพระที่เอาเก็บไว้ดู ชาตินะ เอาไว้ดู เขา ลงรักใช่ไหม นี่รักหรือว่าเป็นสีโป๊เราก็เอาไว้ค่อยเทียบดู แต่มีคนถามนะเมื่อวานนี้ก็อธิบายไปทีหนึ่งนะมีคนถามว่าถ้ามี ไอ การปิดทองล่องชาติแบบนี้เนี่ยนะเราจะล้างออกดีไหม คือผมจะแนะนำว่าเก็บเอาไว้เถอะอย่าไปล้างเลย เพราะว่าลักษณะพระที่ปิดทองล่องชาติแบบนี้เนี่ยมันจะไม่มีให้เห็นแล้วปัจจุบัน นะครับแล้วการปิดทองล่องชาติเนี่ย คุณก็คิดดูว่า มันเป็นพระที่เขานิยม ปิด ทาชาติเนี่ยช่วงไหน อย่างน้อยนะคนที่เขาเอาพระมา ทาชาติเนี่ย นะ ก็ช่วง 2,500 ถึง 2,510 เนี่ย จะเป็นพระที่มีความนิยม นี่ องค์นี้ เขาบอกว่าสมเด็จบางนางหนาใช่ไหม <laughs> นี่ผมก็ไปเจอมา บางจี๊ดเลย นะครับนี่ก็เป็นพระหลัง 2,500 นะ เห็นนะ ลักษณะของพระเนี่ย หลัง 2,500 คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า พระเนื้อผงหรือพระเนื้อปูนปลาสเตอร์ ใช่ไหมถ้าเราดูเป็นว่าเนื้อผงเป็นยังไงเนื้อปูนปลาสเตอร์เป็นยังไงเนี่ย เพื่อนๆก็จะสนุกอีกละในการอธิบาย ใช่ไหมในการเรียนรู้ บอกได้อธิบายเป็นใช่ไหม แล้วถ้าบอกว่านี่นะพระสมเด็จวัดระฆังนะจะต้องบาง เพื่อนๆดูเลย นะ อ๋อถ้าบางแบบนี้แท้ <laughs> ผมว่าความเก่ามันไม่ได้นะ องค์นี้เนี่ยเหมือนอะไรเหมือนพิมพ์เสียนำใช่ไหม เหมือนพิมพ์เสียนำเลย นะครับ แล้ว ใครจะเอาไปถอด เราก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่เรารู้ว่า เนี่ยแท้แน่ เป็นพระเนื้อผง ใช่ไหมครับ คือวิธีหนึ่งนะที่จะพิสูจน์ว่าเป็นพระเนื้อผงหรือว่าพระปูนปลาสเตอร์ก็คือ น้ำมะนาว นะครับ พระปูนปลาสเตอร์เนี่ยเจอน้ำมะนาวเนี่ย จะมีอาการเลยนะครับจะมีอาการยุ่ยหลุดลุ่ยไปเลย แต่พระเนื้อผงเนี่ยเขาก็จะ เรียกว่าอะไรนะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไม่มากเพียงแต่ว่ามันจะ ถูกอะไรนะถูกกดจากมะนาวเนี่ยทำให้น้ำมัน คราบน้ำมันที่อยู่บนองค์พระเนี่ยนะมันถูกทำลาย นะครับ แล้วนี่ อย่างองค์นี้เนี่ย ผมไม่รู้ ว่าของที่ไหน นะ ผมไม่รู้ว่าของที่ไหนแต่ผมดูแล้วว่ามันปึกดีนะ ใช่ไหม ถ้าเราจะตี อายุนะ ก็เป็นพระ หลัง 2,500 นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหม นี่เนื้อพระเนื้อผงนะเนี่ย พอดูเนื้ออย่างนี้แล้วเพื่อนๆใครรู้บ้างว่าที่ไหน ใช่ไหม เห็นไหม ความเป็นพระเนื้อผงเนี่ย นะ ถามว่าแท้ไหมเห็นไหม เราสามารถพิจารณาความเป็นพระแท้ได้ เป็นหลวงตาพันได้หรือเปล่า ใช่ไหม เป็นหลวงตาพันได้ไหม หรือว่าเป็นใครเป็นที่ไหน เนี่ยอย่างนี้ผมเรียนตามตรงเลยผมไม่รู้ว่าหลวงพ่อองค์ไหนสร้าง แต่ที่ผมรู้คือว่า อ๋อท่านววุฒิ องค์นี้เหรอ หลวงปู่หินใช่ไหม เนี่ย คือหนึ่งเลยนะเราดูว่ากระบวนการผลิตของเขาเนี่ยมันไม่ใช่พระโรงงาน ใช่ไหม มันไม่ใช่พระโรงงาน แล้วถ้าเรา ไม่รู้ใช่ไหมเราก็เอาพระเนี่ยมานั่งคุยกันดิตามภาษาคนรักพระใช่ไหม มีที่รู้มีที่ไม่รู้เพราะว่าพระสมเด็จนี่มีการสร้างมากมายใช่ไหมองค์นี้ใช่ไหมครับท่านววุฒิ ถ้าองค์นี้เป็นหลวงปู่หินผมก็จะได้เข้าทำเนียบหลวงปู่หินเพราะว่าผมมีหลวงปู่หินอีกองค์หนึ่งอยู่ นะจะได้เอาไปเทียบดูเห็นไหม แต่องค์นี้เนี่ยคือหนึ่งเลยนะ เนื้อเขาปึก นะเนื้อเขาปึกมาก เห็นไหม เป็นหลวงตาพันหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น แต่ดูเนื้อเนี่ยตรง พอส่องดูแล้วมันมากเลยนะเนื้อตรงเนื้อเนี่ย เห็นไหม หลวงปู่หินทั้งสององค์เลยหรือเปล่าท่านวอวุฒ คือเนี่ย สูตรเนื้อเนี่ยเขาต่างกับของหลวงปู่นาคนะ ใช่ไหม สูตรเนื้อเนี่ยเขาต่างกับหลวงปู่นาคเพราะว่าหลวงปู่นาคเนี่ย อ้าวไม่ใช่องค์นี้ องค์นี้ไม่ใช่องค์นี้เนี่ย องค์นี้ผมตีว่าเป็นพระโรงงาน นะครับส่วนตัวผมตีพระโรงงาน เพราะว่ากระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ยมันกระด้างอ่ะผมดูว่ามันกระด้างผมตีเป็นพระโรงงาน เพราะถ้าเทียบกับ อย่างเนี้ยหลวงปู่นาคแท้กับอย่างเนี้ย นะ คือ ธรรมชาติของพระสององค์เนี่ยองค์นี้ดูหนึกนุ่มดูสบายตาแต่องค์นี้ดูแข็งๆนะครับผมเลยตีว่าพระเนี่ยเป็นพระโรงงาน นะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็ คุยกันเนาะเพราะว่าไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่ามันเป็นวิชาการนะที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันเห็นไหมว่า กระบวนการผลิตของเขาเนี่ย เส้นซุ้มไม่ได้ตั้งฉากเมื่อเทียบกับทางนี้เนี่ยเห็นไหมลักษณะของเส้นซุ้มมันตั้งฉากมันเป็นพระยุคหลังอ่ะแต่ว่าถอดพิมพ์ล้อพิมพ์แล้วก็ทำเนื้อให้ นะการทำเนื้อเขาเนี่ยพยายามจะทำให้มันเหมือนกับหลวงปู่นะไอ้พระสมเด็จวัดระฆังซึ่งโซนเนื้อมันก็ต่างกันแล้ว เห็นไหม เนี่ยผมตีว่าอย่างนี้เป็นพระโรงงานนะครับแล้วก็นี่คือพระยุคของหลวงปู่นาค95ซึ่ง อาจจะเก่ากว่า95ก็ได้ แต่เราก็ต้องทำการศึกษาใช่ไหมเปรียบเทียบ แต่พอมาเจอสององค์เนี่ย เห็นไหม เราจะเห็นเลยความแตกต่างของสูตรเนื้อที่นำมาสร้างพระเนี่ย นะ เห็นไหมเพื่อนๆดูเด็กว่าสูตรเนื้อเนี่ยมัน โอ้มันไม่ชัด นะ ถ้าเป็น อะไรอ่ะน้ำมันผสมกล้วยใช่ไหม มีกล้วยเข้าไปเนี่ยเนื้อมันจะออกเหลืองเนี้ยแต่พอมาเป็นเนี่ย โอ้ โฟกัสไม่ได้ แต่เขาเป็นพระแท้ นะ เนี่ย พระรู้ที่กับพระไม่รู้ที่เพราะนั้นเสร็จ ค่านิยมมันต่างกันตรงที่ว่าไม่รู้ที่ กับไม่รู้ที่ใช่ไหม ก็จะตีไปที่ไหนแต่ที่ไหนไปเอาตามที่คนที่เขาคิดว่านะแต่อย่างเนี้ยพอเรารู้ที่เนี่ยเราก็บอกได้ว่าที่ไหนใช่ไหมเนี่ยมันก็มีความสุขสนุกกันอย่างเงี้ย แล้วพอเนี้ย หลวงพ่อโชติวัตโน ใช่ไหมหลวงพ่อโชติวัตโนเนื้อจะแก่ปูน เห็นไหมเนื้อแก่ปูน คล้ายๆกับของหลวง ปู่ภูใช่ไหมเนื้อแก่ปูน เห็นไหม เนื้อแก่ปูนเนี่ยหลวงพ่อโชติวัตโน เนี่ย และพิมพ์นี้ หลวงปู่โต๊ะก็เอาไปถอดใช่ไหมเอาไปถอดทำเป็นหลวงปู่โต๊ะ แต่ว่าหลวงปู่โต๊ะจะเป็นพระเนื้อผงซะส่วนใหญ่แต่เนี้ยเนื้อเขาแก่ปูน คล้ายๆกับของหลวงปู่ภูเห็นไหม เราก็ค่อยๆเรียนรู้มัน แล้วทีนี้เพื่อนๆก็ไปหาข้อมูลว่าเอ้ยหลวงพ่อโชติวัตโนเนี่ยท่านสร้างอะไรยังไงนี่ใช่ของท่านจริงหรือเปล่า ใช่ไหม เนี่ย มันก็สนุกอย่างนี้แหละ